สวัสดีครับผมJuJu On Tourครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาแต่เช้าเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ มาอยู่ที่บ่อ ตกกระพงตกปลาช่อนนะครับ เป็นหมายปิดครับท่านผู้ชมนะครับหมายนี้เคยถ่ายบ้างแล้วนะครับวันนี้จะมาแก้มือนะครับ มีแต่เขาได้ปลากระพงไปหมดแล้วมีผมคนเดียวยังไม่ได้นะครับ แล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้อีกเหมือนกันเดิม นะครับ <laughs> วันนี้ก็มากับเพื่อนช้างครับ เพื่อนช้างอีกแล้วนะครับสองคนนะครับวันนี้ นะครับ มาถึงนี่ก็ บรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะครับช่วงนี้ หมอกอะไรฝุ่นเยอะใช่ไหมนะครับไม่ใช่หมอกนะมันฝุ่นละอองเยอะนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการตกปลากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้แก้มือไหม หรือจะได้อะไรไหมนะครับต้องคอยติดตามครับท่านผู้ชม
เอาไว้นี่มาเปล่า
ฮัลโหล อะไร
เอาเสียมมาเปล่า
ขุดแห้วเหรอเฮ้ยมันต้องได้ปลาบ้างแหละไม่รู้ว่าได้อะไรไม่รู้นะครับ โอเค โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อน แล้วตะกระพงคงไปปูดแล้วมั้ง นี่มันมีกดไงมีกดอยู่น่าจะเป็นปลาช่อนอยู่ ใหญ่ไหม ช่อนแล้ววิ่งเข้าฝั่งเนี่ย ไซส์2ได้ไว้ดูแล้ว โอ้โห ไซส์2ยกฟืดเลย
ยกฟื้นหายละ
ลากค่อยๆลากค่อยๆลาก
ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ค่อยๆลากค่อยๆลาก เดี๋ยวนะ
ไม่แห้วแล้ว
โอ้โห แต่ กู
ไง
เต็มปากเนี่ย
โอ้
กระดี่ด้วย
ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้
เต็มปากครับท่านผู้ชม ไม่ต้องดูเลย แน่นอนอยู่แล้ว โห
ลึกเลยอะ
มิด เดี๋ยวก่อน ไม่ได้เดี๋ยวมือแหกอีก
แอบ
นะครับท่านผู้ชม ดู
แดกลึกด้วยโอ้โห
เต็มอ่ะเต็มอ่ะ บอกได้คำเดียวว่าเต็มอ่ะ โอเค
โอ้ย
เรียบร้อยเบ็ดหักไหมนะ
เดี๋ยวไม่หัก
ครับท่านผู้ชม
เอาเลิกเอาชัย
นะโอ้โหตัวแม่ง มาลักกักอ่ะโอ้โห
เทียบมาแขนเทียบมาแขนเทียบมาแขน
2 โลได้อ่ะ ฮะ
โอ้โห
แม่ใหญ่ใหญ่กว่าแขนเนี่ย
ไงล่ะ
สัตว์เลย2 โลได้ตัวเนี้ย ได้แล้วเราก็แห้วตามระเบียบ
เฮ้ยยัง
โอ้โหแม่งขึ้นดีหาย แม่ขึ้นไม่โดน โอ้เป็นฝูงเลยเว้ยช้างนี่
เนี่ยไล่กัดหลายดอกหลายดอกมากเลยเนี่ย
เนี่ยเป็นฝูงเลยปลานิลอยู่เนี่ย ดูนะ เบาแล้วเว้ย ลมเบาแล้วนะครับท่านผู้ชมดู เป็นฝูงเลยครับ โอ้โห ดูแดด แดดทะลุแดดทะลุ ดูมันหิ้วเลย ตัวลักกักเลย โห ตึงอย่างเดียว เห็นนะบอกแล้ว
ที่ขึ้นนะเมื่อกี้อ่ะนะ
ใช่ตัวนั้นแหละ
ตัวเนี้ยที่ขึ้นที่บอกอ่ะ เอาฝั่งมาพอดีเลย
หัดไว้อัดไว้ ปล่อยไว้เฉยเฉย รอให้มันหมดแรง รอให้มันอ่อนแรงไม่ต้องกลัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้
พอๆกัน
พอกันเหรอเขาว่าใหญ่กว่านะ
บอกแล้วเห็นขึ้นอยู่
เฮ้ยเหี้ยเกือบตก
ระวังระวังระวัง
อยู่นะ โหติดปากหน่อยเดียว เดี๋ยวลากไปหน่อย เดี๋ยว เฮ้ยโหอ้วนตับเลยตัวนี้ชัด
จบเลย
โอ้โห ทั้งอ้วนตัวโอ้โหดูท้อง
อุ้ยท้องไข่เปล่าวะ
ไข่ด้วย โอ้โหอ้วนตับเลยสัตว์
อุ้ยดูอ้วนเมื่อกี้
ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
พอๆกัน
เหี้ยอ้วนจะผาย โอ้โห
เข้าเต็มพอดี
นี่เบ็ดไอ้นี่ด้วยเข้าสองเงี้ยงเลย
เออ สามไหมเนี่ยเพราะติดฝั่งนี้อีกหน่อย วางเด้อ ระวังระวัง ฮะ บอกเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่
นี่
ป๊อปล่อเลยไงล่ะ
โหสัตว์ตัวแม่งเลย ท่านผู้ชมใหญ่พอท่านผู้ชม โอ้โห
แขนนี่เทียบโอ้โห
สัตว์ เร่งเก้งเลยจัดแม่ง โอ้โห
ไม่ขัดคำนะ
โหทางถ่ายรูปได้สวยหายเนี่ย โหท่านี้สวยหายดูแอนเนี่ย
ไข่ปะวะ
ไข่
ปับเลยนะ ได้ เรียบร้อย ไปดีกว่า
เป็นไงครับสำหรับ มื้อนี้
ก็ไม่รู้สินะ
นะ
ต้องถามว่า ตัวเนี้ยใครเอาไปกินล่ะ ก็เบาๆอ่ะนะ
ฮะ
เบาๆอ่ะนะ
อ่า
เบาๆเบาๆเนี่ยแน่นอนเด้
คนเดียวเลยนี่มึง นะ
ก็ถามตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเอาเสียมมาเปล่า
เหี้ยตายแล้วกูวันนี้แห้วครับท่านผู้ชมวันนี้เพื่อนได้อย่างเดียวเลยนะครับ
นี่
คลิปนี้เขาเป็นพระเอกเลยนะครับต้องยกให้เขา
แน่นอน
นะครับสองตัวด้วยโอ
สองตัวเล้ ย
ย นะครับแบ่งมากินไว้ตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เป็นไงสะใจเลย
เรียบร้อย สะใจดิ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
วันหลังไม่ต้องพกเสียมมานะ
<laughs>
<laughs> จะได้ไม่แห้ว
ไหนๆก็เป็นพระเอกแล้วปิดรายการให้กูด้วย
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe
ช่อง
JuJu On Tour
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
แล้วเจอคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบาย